ถ้าเราดูตึกที่สร้างเสร็จก่อน สองพันห้าร้อยห้าสิบ ไม่มีตึกไหนเสียหายเลย คนรุ่นเก่านั้นเวลาเขาทำงานเขามีความซื่อสัตย์อะไรที่ตกลงกันเขาก็ทำไปแบบนั้นแล้วเขาไม่วิ่งสเปค ยุคนี้สมัยนี้เพื่อได้งานก็มีการวิ่งสเปค เพื่อให้ต้นทุนตัวเองต่ำลงข้าราชการที่ดูแลเรื่องสเปคก็ไม่ค่อยซื่อสัตย์อีกประการหนึ่งประเทศไทยนั้นเรามีจีนเทาเรามีจีนเทาสแกมในเรื่องของ call center ตอนนี้เราเริ่มมีจีนเทาในเรื่องการก่อสร้างแล้วโกงทุกอย่างโกงคุณภาพของวัสดุเพื่อให้ตัวเองได้กำไรมากขึ้นนั่นคือเหตุผลว่าทำไมบริษัทก่อสร้างจีนถึงได้งานก่อสร้างไปตลอดเวลาเพราะว่ากดราคาจนต่ำจีนเนี่ยในยุคที่กำลังเจริญเติบโตเนี่ยมันจะมีการทำสินค้าเลียนแบบเยอะไอ้พวกนี้คือพวกปรสิตจีนก็เลยเริ่มกวาดล้างทีนี้ไอ้พวกนี้เนี่ยมันก็ไม่กล้าทำงานในจีนเพราะจีนมันเอาจริงแต่ประเทศไทยมันไม่เอาจริงผู้รับเหมาก่อสร้างเทาจากประเทศจีนอันนี้เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากแต่คำถามที่ผมสนใจที่จะตั้งคำถามถามคือและไอ้คนไทยเนี่ยมันข้าราชการไทยเนี่ยมันไม่สนใจบ้างเลยเหรอถึงเวลาแล้วหรือยังที่คุณต้องมาดูว่าการก่อสร้างอะไรที่มีปัจจัยในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องชีวิตคนเนี่ยคุณจะไปยึดเอาใครให้ราคาต่ำสุดไม่ได้เดี๋ยวจะหาว่าผมอวยประเทศจีนอะไรที่ประเทศจีนไม่ได้ใส่ใจแล้วมาสร้างความเดือดร้อนให้ประเทศไทยเนี่ยผมคิดว่างานนี้ประเทศจีนใช้ไม่ได้เฮงซวย